ในค่ำคืนวันนี้นะครับพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับเกมนัดชิงชนะเลิศครับฟุตบอลซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ครับระหว่างทีมชาติไทยของเราครับจะเจอทีมชาติอินโดนีเซียครับโดยช่องที่จะถ่ายทอดสดครับเป็นช่อง T-Sport เจ็ด และเป็นช่องวันสามสิบเอ็ดถ่ายทอดสดครับ สำหรับความพร้อมของทีมชาติไทยเราในวันนี้นะครับมีผู้เล่นเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับที่ต้องรอลุ้นเช็คความฟิตนั่นก็คือชยพิพัฒน์สุวรรณเภสัชนะครับเนื่องจากมีปัญหาการบาดเจ็บต้องรอลุ้นเช็คฟิตอีกทีหนึ่งส่วนที่เหลือนะครับสามารถลงเล่นกันได้ครบเลยครับโดยสิบเอ็ดตัวจริงในวันนี้นะครับจะเล่นในระบบ สี่ สาม สาม ครับนำโดยโสพลวิทย์รักญาตินะครับจะเป็นผู้รักษาประตูแบ็คขวาจะเป็นพงศกรตรีศาสตร์และก็แบ็คซ้ายครับฉัตรมงคลเรืองธนาโรจน์ส่วนคู่เซนเตอร์นะครับทรงชัยทองฉ่ำนะครับแล้วก็โจนาธานเข็มดีลงเล่นเป็นเซนเตอร์เหมือนเดิมส่วนมิดฟิลด์แดนกลางครับนำทัพโดยอิรฟานดอเลาะกัปตันทีมนะครับลีออนพิทเจมและเศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์ส่วนแผงเกมรุกสามคนในวันนี้นะครับจะนำทัพโดยปุรเชษฐ์ทอดสนิท ชานรงค์พรหมศรีแก้วและธีรศักดิ์เผยพิมายสำหรับสถิติ Head to Head นะครับไทยเจอกับอินโดนีเซียครับในรายการซีเกมทั้งหมด ยี่สิบสาม เกมไทยเราดีกว่าเยอะมากครับชนะไป สิบหก เกมเสมอไปเพียงแค่สองเกมและอินโดนีเซียชนะเราไป ห้า เกมครับ ล่าสุดนะครับเจอมาในซีเกมครั้งที่แล้วนะครับปรากฏว่าไทยเราก็ชนะอินโดนีเซียไป หนึ่งศูนย์ ในรอบเซมิไฟนอลครับนอกจากนี้นะครับไทยอินโดนีเซียเจอเกมรอบชิงชนะเลิศมาก่อนหน้านี้สามครั้งด้วยกันปรากฏว่าไทยเราทำได้ดีกว่าชนะไปสองครั้งแล้วก็อินโดนีเซียชนะไปหนึ่งครั้งก็ต้องบอกนะครับว่าเกมนัดชิงนัดนี้นะครับน่าจะเป็นเกมที่สู้สนุกครับเพราะอินโดนีเซียก็ฟอร์มดีเหมือนกันในการแข่งขันในรายการนี้ครับส่วนไทยของเราก็มาตรฐานฟอร์มการเล่นโดยรวมถือว่ายอดเยี่ยมครับก็น่าจะเป็นเกมที่สู้กันสนุกนะครับแต่อย่างไรก็ตามสุดท้ายผมก็เชื่อว่าทีมชาติไทยของเราจะสามารถคว้าแชมป์ซีเกมในครั้งนี้ได้แหละครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่คิดเห็นอย่างไรกันบ้างคิดว่าเกมนัดชิงคู่นี้จะจบลงแบบไหนนะครับไทยเราจะคว้าแชมป์ได้ไหมส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมดูคลิปนี้จบแล้วกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับ